อร่อย
เต็มอ่างไงสั่งมาจากไหนเยอะขนาดนี้ฮะ
อยากกินนะสิถามอย่างเงี้ยอยากกินก็ไปสั่งได้ในร้านยูโรฟูดนี่
แล้วสั่งมาทำไมเยอะขนาดนี้
ก็อันเนี้ยเขาเป็นรุ่นยูโรเค้กออกใหม่ใช่ปะล่ะเป็นรุ่นใหม่ไส้เยอะจุใจมากกว่าเดิม
ไส้เยอะด้วย
ใช่
ไส้อะไรอ่ะ
นี่อันเนี้ยไส้ช็อกโกแลตเบลเยียมดูสิน่ากินไหมน่ากินไหมไส้เยอะทะลักออกมาเลยนะจ๊ะนี่กินมากินมากินมา
กิน โอ้ย
อยากกินแล้วสิได้ แกะให้ก็ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะคุยเรื่องไอ้เนี่ยอะไรของหนูเนี่ย อะไรอ่ะ
ก็หลอดดูดนมหนู
หลอดดูดนมต่อมาจากไหน
เราจากต่อจง
พี่เลยเดินมาตามมาจากตู้เย็นปุ่มป่ายนมต่อจากขวดนมถังเบิ่มเลยฮะต่อมาทำไมไม่เอาขึ้นมากินข้างบนนะครับ
ให้รักไม่รู้อะไรซะแล้ว
ทำไมอ่ะ